สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านฟอร์จูนสุวรรณภูมินะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวโซนหลังด้านหลังบ้านเลยครับแต่ที่สำคัญของหน้างานนี้คืออะไรรู้ไหมครับก็คืองานฐานรากนะครับหน้าบ้านและหลังบ้านเนี่ยลงเป็นเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดเลยเดินคานวางเหล็กพื้นนี่คือแบบจัดเต็มทุกรูปแบบเลยอยู่ไปนานๆกับคุณเลยผมแนะนำเลยครับว่าลงเป็นเสาเข็มไมโครพายเหมือนหน้างานหลังนี้คือจบแน่นอนนะครับมาครับเดี๋ยวมาเริ่มกันครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นหน้างานบ้านทาวน์โฮมนะครับบ้านทาวน์โฮมเนี่ยก็จะเป็นทาวน์โฮมหลังกลางใช่ไหมก็จะมีงานหน้าบ้านที่ต่อเติมได้งานหลังบ้านที่ต่อเติมได้ใช่ไหมหน้าบ้านส่วนใหญ่ก็จะต่อเติมเป็นงานหลังคานี่แหละแต่อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือหลังเนี้ยหน้าบ้านครับพื้นครับเป็นงานเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดเลยเต็มพื้นที่นี้เลยนะแล้วก็ขึ้นเสาตั้งค้ำโครงหลังคาปกติโดยทั่วไปแต่ว่าเรื่องของเสาฝั่งตัวบ้านเนี่ยถ้าคุณลงเสาเข็มไมโครพายแล้วว่าคุณจะไม่ตั้งก็ได้นะแต่ถ้าใครอยากได้แยกส่วนจากตัวบ้านนะสามารถวางเสานะครับค้ำโครงหลังคาแบบนี้ได้เลยนะครับรูปแบบงานหลังคาเนี่ยก็เป็นงานหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะสไตล์โมเดิร์นก็คือจะเป็นเหล็กเทิร์น2ชั้นแบบนี้นะครับเหล็ก4ข้างล่างเหล็ก6เทิร์นข้างบนนะครับขึ้นกรอบรอบ3ด้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณมองจากภายนอกครับก็จะเห็นเป็นเหล็กเทิร์น2ชั้นแบบนี้3ด้านเลยนะครับแล้วก็เรื่องของเสาแผงคู่หน้าเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องของเสาแผงครับที่เป็น4 2ด้านนอกอย่างนี้แล้วก็นิ้วคูณนิ้วข้างในนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับที่เป็นบัวนะครับก็คือลูกค้าไปหาแบบมานะครับแล้วก็ให้ช่างเราทำครับก็สามารถทำได้เหมือนกันไม่มีปัญหาขอแค่บอกเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องแผ่นหลังคานะครับหลังนี้ครับเลือกรับเป็นแผ่นหลังคาเมชิต PU ท้องขาวนะผมแนะนำเลยนะครับถ้าสมมติว่าคุณต่อเติมงานหลังคาที่เป็นพวกโชว์โครงหรืออยู่ภายนอกเนี่ยหลังคาเมชิต PU เนี่ยคือขั้นต่ำที่อยากให้ใช้มากที่สุดเพราะว่าเรื่องเสียงเรื่องความร้อนเนี่ยคือจะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากอัปเกรด advance ไปกว่านั้นก็เป็นไวนิลก็ได้แต่ว่าราคาก็จะต่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็แค่เมชิต PU เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้างหลังผมนี้นะครับก็คืองานรางน้ำเอาให้ดูข้างนี้ดีกว่า นี่ครับก็เป็นงานรางน้ำของเรานะครับก็เป็นรางน้ำสแตนเลส201นะครับซึ่งรางน้ำสแตนเลสเนี่ยนะครับมีท้องรางอยู่ที่ประมาณ20เซนหรือ8นิ้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการรับมวลน้ำเนี่ยสบายมากๆแล้วก็จุดลงรางน้ำเนี่ยจะมีตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถรวบรวมมวลน้ำแล้วก็ทิ้งได้สบายๆเลยไอ้ท่อน้ำทิ้งเนี่ยที่เราใส่ก็คือท่อน้ำทิ้งขนาด3นิ้วเพราะนั้นคือสบายหายห่วงมากๆนะครับสามารถบอกได้นะถ้าอยากได้สีแบบไหนอยากชอบแบบไหนอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยเพราะว่าทางบริษัทเราหลักๆเราจะเน้นการ custom เป็นสำคัญเลยเพื่อที่จะให้ตรงตามใจกับลูกค้าที่อยากทำอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับหน้างานหลังนี้ครับงานหลังคาหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ ให้ดูภาพรวมอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับงานหลังคาหน้าบ้านนะครับ นี่ครับก็มาอยู่ในส่วนของงานหลังบ้านนะครับตรงนี้ครับเคยเป็นประตูเก่านะครับแล้วก็รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนี่นะครับจนถึงตรงกลางแล้วก็ไปฝั่งขวาเนี่ยก็คือเป็นงานก่อผนังใหม่ทั้งหมดเลยก็คือเราจะก่อเบิ้ลครับจากผนังรั้วโครงการเดิมนะครับออกมาแยกทั้งหมดเลยก็คือถ้าทำงานต่อเติมกับทางเรานะพวกเรื่องของงานผนังเนี่ยเราจะไม่ใช้ของเดิมของโครงการเลยนะครับเราจะทำการก่อผนังเบิ้ลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเห็นทางโปรเจกต์ได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่องชาร์ปนะครับที่ใช้ร่วมกันกับเพื่อนบ้านข้างๆทีนี้เหมือนกับว่าเรื่องของการทรุดเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันทำให้เรื่องของช่องชาร์ปเนี่ยแตกตรงนี้ก็รื้อแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังบ้านเช่นเดิมกันครับเรื่องของงานหลังคาเนี่ยนะครับก็เป็นหลังคาเมชีท PU เพราะว่าหน้างานหลังนี้ครับจะไม่มีเรื่องของงานฝ้าเลยครับก็สามารถเลือกได้ครับว่าชอบงานฝ้าไม่ชอบงานฝ้าขอให้บอกนั่นเองว่าอยากได้อะไรเราจัดให้ได้หมดนะครับเรื่องของช่องแสงนี้ก็จะมีตรงนี้ประมาณ1ช่องนะก็ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของน่าจะเป็นโซนซักล้างแหละก็สามารถตากผ้าได้นะครับอากาศก็ไม่ร้อนมากเพราะว่าช่องแสงตรงนี้มีแค่ช่องแสงเดียวนะครับแต่ว่าก็สว่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับตอนนี้น่าจะประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับก็สว่างมากๆอยู่แล้วนะครับก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้ทำกับข้าวแบบเน้นอะไรมากครับก็สามารถที่ใช้งานห้องครัวได้โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับเรื่องของแสงสว่างเนี่ยน่าจะมีให้ประมาณสัก 2-3 จุดนะถ้าผมเดานะ 2-3 จุดนี้ก็สว่างเพียงพอแน่นอนเพราะว่าไฟ1ดวงเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก2 เมตรนะครับแล้วก็เรื่องของปลั๊กไฟนะครับก็จะเป็นปลั๊กไฟสำหรับฮูดปลั๊กไฟสำหรับไมโครเวฟหรือหม้อหุงข้าวปลั๊กไฟสำหรับตู้เย็นปลั๊กไฟสำหรับเครื่องซักผ้าปลั๊กไฟสำหรับปั๊มน้ำแทงน้ำเนี่ยก็ขอให้บอกนั่นเองว่าอยากได้ตรงไหนก็จัดมาได้เลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับถ้าที่ผมเดานะอาจจะเป็นในเรื่องของประตูเก่าหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นหน้าต่างเก่านะเราก็ก่อปิดตรงนี้เพื่อที่จะให้ตรงนี้เป็นโซนเดียวกันทั้งหมดเลยคอนเซปต์หน้างานหลังนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นงานห้องครัวโซนกลางที่รวมกันนะไม่ได้เป็นงานโซนซักล้าง2 step แยกกับห้องครัวนะก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็อย่างที่บอกครับสามารถบอกได้เลยนะครับแล้วก็ยังอีกเช่นเคยนะครับเรื่องของรางน้ำเนี่ยนะครับก็เป็นรางน้ำสแตนเลสเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับหน้าบ้านหลังบ้านซึ่งมีขนาดรางเท่ากันเพราะนั้นนะครับในเรื่องของงานต่อเติมบ้านทาวน์โฮมเนี่ยเรื่องของพื้นที่เนี่ยสำคัญมากๆเพราะฉะนั้น การที่เรา upsize หรือขยายรางน้ำเนี่ยก็คือสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของตัวรางน้ำเนี่ยถ้าเราต่อเติมในเรื่องของบ้านทาวน์โฮมเนี่ยยังไงเราต้องดันผนังไปสุดอยู่แล้วใช่ไหมรางน้ำจะเข้ามาอยู่ข้างในเพราะบางทีอาจจะทำให้มีเรื่องของการน้ำล้นรางออกมาได้นะเพราะฉะนั้นก็ทางบริษัทเนี่ยคิดมาดีแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราอัปเกรดไซส์รางนะให้ท้องรางมันใหญ่ขึ้นเนี่ยยังไงก็หายห่วงได้แน่นอนนะครับแล้วก็จุดลงรางน้ำนะครับก็จะมีตรงนู้น1จุดนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เราต่อท่อลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำช่องชาปีกทีหนึ่งเอาลงมาปุ๊บแล้วก็ได้ตรงลงบ่อพักแล้วก็ระบายสู่โครงการได้เลยนะครับนะครับสำหรับหน้างานหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนหน้างานต่อไปนะครับจะเป็นในรูปแบบของบ้านเดี่ยวนะครับที่ต่อเติมงานห้องครัวโซนกลางด้านหลังบ้านครับหน้างานนั้นจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามไปดูนะครับ และตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันอีกหน้างานนึงนะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นเซนโทบางนานะครับหน้าหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานห้องครัวและโซนซักล้างด้านหลังบ้านนะครับแต่ว่าลูกค้าให้ข้อจำกัดมาว่าตรงไหนที่ต้องแข็งแรงก็เอาแข็งแรงตรงไหนที่ save ได้ก็คือ save เพราะฉะนั้นครับหน้างานหลังนี้ครับงานฐานรากนี่ครับเป็นงานฐานราก micropile และก็งานฐานรากเสาเข็มหกเหลี่ยมเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับก็คือเนี่ยครับคุณเห็นไหมว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราก่อผนังใช่ไหมซึ่งงานก่อผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานห้องครัวแล้วนะครับถ้าคุณมองโครงไปข้างบนนู่นเห็นไหม ครับจะมีเรื่องของโครงหลังคาที่แยกกันอยู่เห็นไหมเสานี้ตั้งฝั่งนี้เห็นไหมครับและเสานี้นะครับตั้งฝั่งนี้นะครับเพราะว่างานฐานรากหน้างานหลังนี้นะครับมีงานฐานรากที่ไม่เหมือนกันก็คือฝั่งนี้เป็น micropile ทั้งหมดเลยเพราะเป็นงานห้องครัวมีงานเคาน์เตอร์มีงานก่อผนังใช่ไหม ส่วนฝั่งนี้นะครับมีแค่งานพื้นงานปูกระเบื้องแล้วก็รั้วแนวบังตาแล้วก็หลังคานะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ครับสามารถลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการแยกโครงเนี่ยแหละครับเพราะว่ายังไงอะเสาเข็มไมโครไพล์มันลงไปขั้นต่ำเนี่ยที่เราตอกคือ 18 เมตร แต่หกเหลี่ยมเนี่ยครับมากสุดคือแค่ 6 เมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องของการยุบตัวทรุดตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำแบบนี้นะครับจะต้องทำการแยกโครงหลังคาไว้ด้วยจุดสำคัญเลยครับถ้าใครต้องการประหยัดงบประมาณแต่ว่าในส่วนไหนที่ต้องแข็งแรงจริงก็อยากได้ความแข็งแรงด้วยก็สามารถทำแบบนี้ได้หรือถ้าใครไม่ชัวร์ก็สามารถบอกเราได้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมพาดูรายละเอียดห้องครัวนะครับห้องครัวก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นงานโครงหลังคาตามปกติทั่วไปนะครับที่ผมบอกต้นคลิปว่า save งบประมาณคืออะไรรู้ไหมครับเห็นไหมครับเรื่องของหลังคาเนี่ยลูกค้าเลือกรับเป็นเมทัลชีท PE นะแบบนี้ก็คือจะอยู่ในแพ็กเกจเราทั้งหมดเลยนะครับคุณไม่ต้องเพิ่มตังค์อะไรทั้งนั้นนะครับถ้าคุณอยากจะอัปเกรดนะครับจาก PE เป็นเมทัลชีท PU นะครับก็เพิ่มตารางเมตรไปอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องของงานฐานรากเนี่ยด้วยความที่มันไม่เหมือนกันอ่ะเราก็ต้องแยกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพื้นเนี่ยจริงๆเราก็มีแยกนะแต่ว่าตรงนี้ปูนไม่น่าจะปิดไปจริงๆมันจะมีการกั้นแบบแยกอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้คือไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรื่องของถ้าสมมติคุณต่อเติมบนงานฐานรากที่ไม่เหมือนกันเราก็จะทำมาตรฐานประมาณนี้แหละครับแล้วก็ เรื่องของโซนล้างเนี่ยครับเห็นไหมว่าเรื่องของหลังคาเนี่ยลูกค้าน่ะเลือกออกมาไม่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้เป็นส่วนที่มีแสงสว่างครับเข้าไปข้างในได้นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยขอให้คุณบอกได้เลยว่าคุณอยากได้อะไรแบบไหนนะครับเพราะว่าเราอะครับเน้นในเรื่องของการ custom ให้ลูกค้าเป็นหลักสำคัญขอให้คุณบอกเท่านั้นเองว่าอยากได้แบบไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครสนใจต่อเติมครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องนับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพในงานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ Let's go.